ไซค์แล้ววะ
ก็อดซิลล่ากับ KR สายตรวจนะ
มอไซค์ออกตัวนำไปก่อนครับระยะ60 ฟุตชัดเจน
เอาครับสกายไลน์ชุดมาแล้วครับ
500 เมตร 500 เมตรยังดูมอไซค์เอาละเว้ยเอาละวะไม่มีอะไรแน่นอนแล้วเว้ยสูสีดูดีให้บอบี้บีมาอยู่สกายไลน์มาแล้วเว้ยสกายไลน์จี้ไปสกายไลน์จี้ไปทันไม่ทัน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 เรียบร้อยสกายไลน์
มาครับสกายไลน์มาแล้วครับ GTR ขึ้นแล้วครับ GTR เรียบร้อย
R35 เข้าเส้นชัยครับพี่น้องสุดยอดเอาเฮือเฮือเฮือ
โดนครับ GTR ชนะครับผม
เฮือ ยัดแค่กอซิล่ามหาปลัย
โดนแดกตั้งแต่ 60 ฟุตครับพี่
โอ้โห
เร็วจริงเร็วจริง
60 ฟุต100 เมตรกอซิล่าโดน KR แดกอย่างไม่ต้องสงสัยครับพี่
โอ้โหสุดยอด
แต่พอแบงค์บ้านนากระโดดนอนครับ GTR กระโดดขึ้นไปนอนบนคอนโซลครับพี่เมื่อกี้นี้
<laughs>
เห็นแบงค์นอนนอนมั่งครับ
โอ้โห
จบเลยครับสโบเบตเจ๊ง